สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆแก่ๆนะครับสำหรับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่วงบ่ายวันนี้นะครับผมได้ลงพื้นที่ไปพร้อมๆกับทางเจ้าหน้าที่คณะผู้บริหารนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือที่กำลังทยอยส่งให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยตอนนี้นะครับ ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้ครับลงไปที่เขตตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองขอนแก่นครับโดยการนำของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญชัยพันทองเรียกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและก็โดยเฉพาะตัวนักศึกษาเองด้วยครับที่เป็นผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ได้พากันนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเครื่องใช้ที่จำเป็นจากการระดมความช่วยเหลือผ่านกิจกรรมมข.ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครับซึ่งมข.จัดขึ้นครับไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลเมืองเนียม อำเภอเมืองขอนแก่นรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชุดด้วยกันครับ นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีสิ่งของบริจาคซึ่งมาจากองค์การนักศึกษาด้วย หนึ่งร้อย ชุดและก็จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์อีก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชุดรวมทั้งหมดเนี่ย แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ชุดด้วยกันครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับได้ระดมไปยังบ้านบึงเนียมบ้านบึงสว่างบ้านคุยโพและก็บ้านปากเปือยครับ โดยที่คณะเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ จุดแรกไปที่บ้านบึงเนียมครับมอบสิ่งของจำนวน สี่ร้อยห้า ชุดก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังบ้านบึงสว่างเพื่อมอบสิ่งของจำนวนอีก สองร้อยสี่สิบเอ็ด ชุด ที่บ้านคุยโพ แปดสิบห้า ชุดและก็จุดสุดท้ายก็คือที่บ้านปากเปือยครับ คุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนยังได้รับความเดือดร้อนอยู่นะครับน้ำที่เอ่อล้นมาจากลำน้ำพองนั้นได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรบางส่วนและก็ที่พักอาศัยของชาวบ้านด้วยได้รับความเดือดร้อนนะครับทางด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นบอกนะครับว่าโครงการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวบ้านได้ระดับหนึ่งแม้ว่าจะยังไม่เต็มร้อยก็ตามซึ่งมข.เองมีความผูกพันกับประชาชนในพื้นที่นะครับจึงอยากแบ่งเบาปัญหาเรื่องนี้จึงได้จัดโครงการนี้ผ่านทุกส่วนเลยครับทั้งนักศึกษาเองคนที่ทราบข่าวก็ได้มีการระดมสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือในครั้งนี้ ซึ่งครั้งนี้รอบแรกครับได้นำมาช่วยในสี่หมู่บ้านอย่างที่ได้ทราบไป ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นกำลังใจให้แก่ชาวบ้านด้วย สำหรับระยะยาวนั้นนะครับทางมข.ระบุนะครับว่ายังคงมีอีกหลายคณะครับที่พร้อมจะลงมาช่วยเหลือเพื่อทำการฟื้นฟูหลังจากน้ำลด แต่ว่าทั้งนี้เองสถานการณ์ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็อาจจะมีโครงการช่วยเหลือเพิ่มเติมได้อีกในช่วงนี้ด้วยนะครับ